อีกประมาณ สาม ปี ส่งอาหารออนไลน์ประเทศไทยจะเป็นตลาดที่ใหญ่อันดับสองของอาเซียนเป็นรองแค่อินโดนีเซียเหตุผลก็เพราะอะไรครับเศรษฐกิจดิจิทัลประเทศไทยยังโตต่อถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ร่วมคุยกับบัญชาโดยธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย
มาถึงประเด็นต่อไปเดี๋ยวจะบอกว่ามันมีข่าวดี <laughs> เชื่อไหมครับนะเชื่อกันนะครับคืออีกประมาณ สาม ปี ส่งอาหารออนไลน์ประเทศไทยจะเป็นตลาดที่ใหญ่อันดับสองของอาเซียนเป็นรองแค่อินโดนีเซียเหตุผลก็เพราะอะไรครับเศรษฐกิจดิจิทัลประเทศไทยยังโตต่อถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอาเป็นข่าวดีกันซะบ้างนะครับท่านผู้ชมครับข่าวนี้แหละฮะเอ่อแจ็คกี้หวังนะครับไม่ใช่ดาราแจ็คกี้หวังนี่เป็น Country Director นะครับหรือว่าเป็นผู้อำนวยการประจำภาคพื้นประเทศไทยของบริษัท Google นะ Google รู้จักดีนะฮะเป็นเว็บไซต์เนี่ยครับค้นหาที่ชื่อดังระดับโลกเลยเนี่ยนะครับเขาทำรายงานเศรษฐกิจดิจิทัลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนฉบับที่เจ็ด ซึ่งทำมาแล้วเสร็จแล้วก็เปิดเผยนะครับเนื้อหาใจความประเด็นทั้งหมดเนี่ยชี้เห็นว่าโครงสร้างพื้นฐานพฤติกรรมของคนในอาเซียนและก็ประเทศไทยนะครับรวมไปถึงโอกาสทางด้านของการทำการค้าทำธุรกิจการขยายตัวทางธุรกิจและเศรษฐกิจเนี่ยนะครับดูเหมือนจะเป็นไปในทิศทางบวกถ้ามองกันไปในระยะไกลๆคือประมาณในช่วงสามปีขึ้นไปจากนี้นะครับรายงานตรงนี้เขาบอกงี้ครับว่าคืองี้ฮะเศรษฐกิจดิจิทัลของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนเนี่ยนะจะโตขึ้นไปถึง สองแสนล้านดอลลาร์สหรัฐกว่า เจ็ดจุดหก ล้านล้านบาทภายในปีนะฮะ นี้เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด โอ้ ไม่ใช่เล่นๆนะ โลกแห่งการค้าขายออนไลน์นะจะโตขึ้นมาถึง เจ็ดจุดหก ล้านล้านบาทภายในปีนี้นะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะฮะทีนี้สำหรับประเทศไทยอันนั้นคือภาพรวมอาเซียนนะครับทีนี้ประเทศไทยเนี่ยบอกว่าอีคอมเมิร์ซของประเทศไทยเนี่ยยังถือว่าเป็นเครื่องจักรสำคัญของเศรษฐกิจดิจิทัลประเทศไทยนะครับและที่สำคัญก็คือว่าเพราะอะไรทราบไหมฮะตลาดอีคอมเมิร์ซประเทศไทยขณะนี้มีขนาดใหญ่อันดับสองของอาเซียนเป็นรองอินโดนีเซียเท่านั้นคืออินโดนีเซียในประชากรก็สองร้อยเจ็ดสิบล้านคนนะครับ ของเราที่เท่าไหร่หกสิบเจ็ดล้านคนถูกไหมฮะแต่หกสิบเจ็ดล้านของเรานี่ยังมาอันดับสองอาเซียนเลยนะฮะหลายคนจะแปลกใจว่าเอาเวียดนามมีประชากรตั้งร้อยล้านคนแต่ทำไมยังไม่เป็นอันดับสองอาเซียนก็เนื่องจากว่าเวียดนามยังคงอยู่ในสภาวะของการขยายตัวทางเศรษฐกิจเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆสั่งสั่งสมจากอะไรฮะมีรายได้มากขึ้นมีเงินเก็บมากขึ้นมีการลงทุนเพิ่มขึ้นมีโอกาสการขยายตัวเฉลี่ยปีละมากกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกไม่นานหรอกครับตลาดออนไลน์ในอาเซียนเนี่ยเราอาจจะแพ้เวียดนามก็เป็นไปได้เราอาจจะหล่นมาอยู่อันดับที่สามไม่ไกลไม่ไกลนี้เนี่ยนะครับทีนี้มาดูต่อคือรายงาน Google ฉบับนี้เขาบอกว่าเอาแค่เฉพาะของประเทศไทยนะเศรษฐกิจดิจิทัลประเทศไทยนี่นะครับ ภายในปี สองพันห้าร้อยห หกสิบห้า นะก็คือปีนี้เนี่ยจะขึ้นไปเป็น หนึ่งจุดสามสาม ล้านล้านบาท ถามว่าโตเท่าไหร่ โต สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว ก็ใช้ได้นะฮะแสดงว่าคนช็อปคนซื้อออนไลน์บริษัทห้างร้านที่ทำการขายผ่านระบบออนไลน์นี่นะครับก็ยังคงใช้ระบบนี้กันอยู่ ทีนี้จากนี้ไปอีก สาม ปีนะครับมูลค่าเศรษฐกิจดิจิทัลประเทศไทยเนี่ยนะมันจะขึ้นไปเป็น สองจุดศูนย์หนึ่ง ล้านล้านบาท จาก หนึ่งจุดสามสาม ล้านล้านบาทปีนี้จะเป็น สอง ล้านล้านบาทในอีก สาม ปี โตอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าอาจจะโตขึ้นถึง สอง เท่าภายในปี เจ็ดสาม นี่ต่างหากซึ่งแสดงว่าเศรษฐกิจดิจิทัลประเทศไทยเนี่ย จากปีนี้ไปอีก สาม ปี และไปถึงปี เจ็ดสาม มันจะมีแต่การโตแบบลักษณะทวีคูณคือ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เท่านะครับ ถือว่าเป็นข่าวดีนะฮะและที่ถามว่าโตได้อย่างเงี้ย มันก็จะต้องมีประเภทธุรกิจนะหรือว่าประเภทอะไรก็แล้วแต่ที่ขับเคลื่อนโดยระบบออนไลน์ หรือว่าอยู่ในลักษณะของอีคอมเมิร์ซที่ทำให้ไปได้นะครับ รายงาน Google บอกว่า สาม อันดับแรกที่คนไทยใช้อยู่บ่อยๆเลยนี่นะครับ ก็คือ หนึ่ง อีคอมเมิร์ซ ก็คือซื้อขายของทุกอย่างออนไลน์นะครับ สอง ส่งอาหารออนไลน์ นี่ไง เดี๋ยวจะมาถึงตรงนี้แล้วนะฮะ และ สาม ซื้อของสดออนไลน์เนี่ยนี่สำหรับคนไทยใช้ สาม อย่างนะ หนึ่ง อีคอมเมิร์ซ คือซื้อขายสินค้าบริการออนไลน์ สอง ส่งอาหารออนไลน์ สาม ซื้อของสดออนไลน์ นี่คือ สาม บริการที่ใช้ฮิตกันมากในกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็หัวเมืองใหญ่ๆนะครับ ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจต่อไปนี่นะครับ ตรงนี้ต่างหากว่าอีก สาม ปีเนี่ยประเทศไทยจะกลายเป็นตลาดส่ง อาหารออนไลน์ที่ใหญ่เป็นอันดับสองของอาเซียนนะครับ ถามว่าทำไมเป็นอย่างนั้นเนี่ยเรามาดูตรงนี้เราจะเห็นชัดเลยเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าการส่งขนส่งและบริการส่งอาหารออนไลน์นี่นะครับในปีนี้เนี่ยโดยรวมเนี่ยนะครับจะมีมูลค่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาท โตไหมโต สิบสองเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้ว และจะโตขึ้นไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งแสนเก้าหมื่น ล้านบาทภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีก สาม ปีนะครับก็แสดงว่ามีคนสั่งมีคนส่งมีบริการที่เกิดขึ้นเพื่อรองรับการส่งอาหารออนไลน์ในตรงนี้เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆและถ้าหากว่าเปรียบเทียบกันแล้วนี่นะครับอินโดนีเซียยังคงเป็นตลาดส่งอาหารออนไลน์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในอาเซียนซึ่งประเทศไทยเองเนี่ยนะครับจะใช้เวลา สาม ปีเท่านั้นเองนะครับในการที่จะเบียดขึ้นเป็นอันดับสองของอาเซียนนะครับนั่นก็หมายความว่าไม่ว่าจะเป็นภาคขนส่งภาคออนไลน์นะครับการเติบโตของความต้องการสั่งซื้อสินค้าและบริการทางออนไลน์เนี่ยจะย่องจะยังต้องเป็นในลักษณะของอารมณ์ประมาณนี้ไปเรื่อยๆไทยเองที่จะมีโอกาสขึ้นไปเป็นอันดับสองของบริการขนส่งออนไลน์ในอาเซียนเป็นรองเพียงแค่อินโดนีเซียเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็เนี่ยนะครับดูนะฮะว่าตกลงแล้วเนี่ยท่านผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรนะฮะ